สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในฐานะเจ้าบ้านนะคะ เคทก็ขอชวนพี่ๆทุกคนเนี่ย มาทำหน้าที่พิธีกรสีสันบันเทิงนะคะ เพื่อโปรโมทละครแผนรักหักคานลุงที่กำลังจะ on air แล้วค่ะ
เย้ คุณผู้ชมนะครับก็จะได้เห็นความสนุกความน่ารักของละครแนว rom-com นะครับรักต่างวัยของเราสี่คนนะครับ นี่ผมถามคุณก่อนคุณแม็กรู้จักเปล่าคำว่า rom-com
ซี ดี รอมกับคอมพิวเตอร์
ไม่ใช่ romantic comedy ครับผมนี่ผมก็เพิ่งทราบมาเมื่อกี้เขาบอกผมมา
โอเค โอเค เรียกได้ว่าตากับเคสนะคะ จะมาเตาะสองลุงให้ละลายไปกับความน่ารักของพวกเราค่ะ
เดี๋ยวก่อนเรียกใครสองลุง
เออเรียกใครสองลุง
โอ้โหอย่างหนูจะมาตอนพวกพี่ฝึกอีกเยอะ
เออนี่ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งทะเลาะกันนะครับเอางี้ดีกว่าครับคุณผู้ชมนะครับคงอยากเห็นความสนุกความน่ารักของพวกเราแล้วใช่ไหมครับ เราก็เตรียม Scoop พิเศษนะครับมาฝากคุณผู้ชมด้วยครับไปติดตามกันเลยครับ
เรามาแต่งงานกันนะลุง
อะไรเนี่ยน้ำผึ้งเพ้อเจ้อไปกันใหญ่แล้วเนี่ย
รู้ใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เตรียมนับถอยหลังชมความสนุกพร้อมเคมีใหม่สุดจึ้งกับละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องใหม่แผนรักหักคานลุงฝีมือการผลิตจากค่ายทีวีซีนที่คว้าสองคู่พระนางป๊อปฐากูรเคทมาริลินแม็คปวิชติ๊ต๊ะชญานิศมาประกบคู่กันครั้งแรกกับเรื่องราวของลุงหมึกรับบทโดยแม็คปวิชและลุงหมีรับบทโดยป๊อปฐากูรสองพี่น้องหนุ่มใหญ่วัยลุงที่มีเหตุต้องมาเจอกับสองสาวแสบน้ำผึ้งรับบทโดยเคทมาริลินและปลาดาวรับบทโดยติ๊ต๊ะชญานิศที่วางแผนแกล้งสองลุงเพื่อพิชิตใจให้ลงมาจากคานให้ได้ซึ่งระหว่างทางก็มีเหตุการณ์วายป่วงตามมาอีกมากมายเรื่องนี้ป๊อปแม็กเคทติตะต้องรับมือกับความท้าทายรอบด้านไม่ว่าจะเป็นบทสถานที่การถ่ายทำหรือแม้กระทั่งอากาศก็ตาม
ความท้าทายยังไงบ้างก็น่าจะเป็นความสดใสน่ารักที่จะต้องมามาแบบจีบเด็กอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเราเลยช่วงเวลานั้นมาค่อนข้างจะเนิ่นนานสักหน่อยครับผม <laughs> แล้วก็มีการเต้นที่แบบเออต้อง
พริ้วมากนะคะ
โอ้โห
เลย ก็เป็นจะเป็นจะเป็นแบบว่าแสบซนค่ะแสบซนแล้วก็ มีความแบบ กวนอะ คอยกวนประสาทเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยโดนเขาแบบสวนกลับทุกรอบเลยรู้สึกสบายใจเป็น partner ที่สบายใจมากๆ
สนุกแบบไม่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 ได้ติดขัดอะไรมากหลายๆโฟจิกกัดกันสบาย
ๆคือขนาดแบบว่าคัดแล้วก็ยังจิกกัดกันอยู่
เออเหมือนเหมือนแบบตัวละครยังอยู่ด้วยกันตลอด
ความความท้าทายของตัวละครก็ก็เป็นก็เป็นเรื่องเรื่อง character เรื่องตัวละครมากกว่าที่เราก็ต้องทำการบ้านให้มันเข้ากับลุงหมีเพราะว่าด้วยตัวเรามันก็ไม่ได้ เหมือนลุงหมีไปซะทุกอย่างแต่เราก็ประกอบมันให้มันเข้ากันได้
ของเคสแค่รู้สึกว่า character ก็จะมีความตรงอยู่ค่อนข้างมากความแบบ เอ่อซ่าแก่นอะไรพวกนี้ช่วงแรกๆอะค่ะที่แบบว่าช่วงแบบเวิร์กช็อปเอยหรือเพิ่งเปิดกล้องใหม่ๆมันก็จะมีความเกรงนิดนึงค่ะแต่ว่าพอไปเรื่อยๆปุ๊บก็ไม่มีละกำแพงก็ได้หายไปเรียบร้อย
อืม พูดได้เลยว่ามันครบทุกรส
ใช่ค่ะมีหัวเราะจนน้ำตาไหลร้องไห้จนน้ำตาหมดอ่ะมีครบหมดแน่นอน
อืม
บอกเลยว่ากว่าจะได้ผลงานออกมาหนึ่งชิ้นไม่ได้เป็นเรื่องง่ายๆ เพราะต้องอาศัยความมุ่งมั่นตั้งใจของเหล่านักแสดงเยอะมากๆ ซึ่งเรื่องนี้ก็ยังมีทัพนักแสดงที่จะมาเสริมความฮาความสนุกให้ได้ฟินกันอีกหลายชีวิต ไม่ว่าจะเป็นอูสมิทธิ มายาชนิชา อายโยทัศวรรณและอีกมากมาย เฝ้าหน้าจอรอชมความรักต่างวัยของลุงลุงและสองสาวแสบได้ ในละครแผนรักหักคานลุง เริ่มตอนแรกพรุ่งนี้หนึ่งทุ่มตรงทางหน้าจอช่องสามค่ะ
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง ดูตัวอย่างและ Scoop ละครแผนรักหักคานลุง เห็นความสนุกและฟินของละครกันไปแล้วนะคะ แต่ยังไม่พอค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้ผู้กำกับอดุลให้การันตีความสนุก และเหมาะสมกับบทบาทของลุงลุงกับสองเด็กแสบ รวมทั้งเคมี ของป๊อปฐากูรกับเคทมาริลิน และแม็คปวิชกับติ๊ต๊ะชญานิศค่ะ
มันอยู่ตรงความน่ารักของของตัวตัวลุงสองตัวที่เขาจะมีอายุเยอะแล้วกับเด็กสองสองคนที่เขาจะมันต่างวัยกันพอสมควรแหละไม่ไม่สมควรเยอะแหละแล้ว มันมันความเผลอความน่ารักของเด็กที่เข้าไป ไปแกล้งไปแย่ไปกวนเออไปกวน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 ทุกวันจนมันรู้สึกว่า
ก่อกวนใจ
มันเหมือนเป็น สิ่งประจำวันในชีวิตอะ บางวันพอมัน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 เด็กมันไม่มีเด็กมันหายไปอะไรเหมือนไม่มีอะไรมามาแกล้งจนจนมันเป็นความเคยชินความผูกพันที่มันมันติดโดยไม่รู้ตัวอะไรเงี้ย
เป็นรักซึมลึกใช่ไหมคุณ
รักซึมลึกใช่
cast มาได้แบบถูกใจเลยไหมคะ แล้วก็ถูกแบบกับ character ตัวละครเลยไหมคะ
ตรงเป๊ะตรงเป๊ะด้วยความที่ของของตัวผู้ชายเดี๋ยวก็ เราตั้งตัวตัวผู้ชายก่อนลุงสองลุงก่อนว่าอย่างนี้อย่างนี้ แล้วมีการต้อง cast ใหม่หมดเลยนะ cast ไปเลยเลยว่า มาดูซิมันจับแล้วมันไปด้วยกันได้ไหมอ่ะไม่งั้นมันทำ
หมายถึงเคมีของ
ใช่ใช่มันต้องดูเคมีด้วยเพราะว่ามันถ้ามันไม่ไปด้วยกันมันไปไม่ได้เลยนะเพราะมันเป็น comedy ที่แบบ วิธีการเล่นวิธีการอะไรพอมัน ถ้ามันต่างคนต่างเล่นหรือมันไปด้วยกันไม่ได้มันไม่รับไม่จังหวะไม่ได้หรืออะไรมันก็จะกลายเป็นแบบ ไปไปแล้วไม่สนุกเขามีความเป็นลุงเรื่องเรื่องวัยแค่นั้นเองในในเราคิดเองเราก็เราคงไม่ได้เอาแบบลุงที่มันต่างแบบเยอะแยะขนาดนั้นเราแค่เอามีความโตกว่าแค่นั้นแหละแล้วใส่ใส่ใส่เนื้อหาใส่อะไรที่มันเออ feel การเล่นอะไรให้มันดูโตกว่าด้วยอะไรผ่านประสบการณ์ชีวิตมากกว่ามีอะไรเยอะแยะกว่าในความเป็นลุงเราไม่ได้เป็นลุงแบบลุงความน่ารักของของตีตาของเคสมันเป็นเด็กใสๆที่มันมันมีมันมี
ผ่านประสบการณ์ชีวิตมากกว่า
เคมีกับตีตากับแม่ก็ไปด้วยกันตีตากับแม่นี่เขาแบบธรรมชาติมากแบบหลุดกันแบบเราก็เราก็ไม่ได้บังคับมากนะ
ละครออกอากาศไปหนุ่มๆที่โดนเรียกลุงก็อย่าไปโกรธนะคะ เพราะตอนแรกเรียกลุง ต่อไปอาจเรียกแฟนค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง
รอดูสดพร้อมกันแล้วก็ลุ้นความสัมพันธ์ของพวกเราทุกคนด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาของพวกเราสี่คนแล้วนะครับ พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ